เรื่องศาลาฝาโลง ลุงปี๊ดมีอาชีพเป็นสัปเหร่ออยู่ที่วัด เวลามีงานศพทางวัดมักจะให้เก็บฝาโลงไว้ โดยวางสุมกองกันไว้ที่ด้านข้างศาลาสวดศพ พอนานวันก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่พระกำลังทำพิธีสวดศพกันอยู่ แขกในงานก็ร้องกรี๊ดดังลั่น และชี้ไปด้านข้างที่ศาลา แกบอกว่าเห็นวิญญาณหลายร่าง ยืนอยู่แถวๆที่เก็บฝาโลง หลังจากนั้นคนที่กรี๊ดก็เป็นลมหมดสติไป ชาวบ้านที่มาร่วมงานก็ไม่มีใครเห็น จึงบอกว่าแกเพี้ยนหรือไม่ก็ตาฝาดไปเอง ผ่านไปหลายเดือน ฝาโลงที่วัดเก็บไว้ก็เริ่มเยอะจนไม่มีที่เก็บ ทางวัดจึงบอกให้ลูกศิษย์ทำอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์จากฝาโลงพวกนั้น ตอนนั้นที่หน้าวัดเป็นลานโล่งๆอยู่ และเป็นจุดที่รถประจำทาง มักจะมาจอดรับคน บางทีรถมาไม่ถึง มาถึงช้า ก็ต้องยืนตากแดดตากฝนกันอยู่ ยิ่งวันไหนถ้าฝนตกหนัก คนก็ต้องวิ่งมาหลบในศาลาวัด พอพระท่านเห็นว่าชาวบ้านเดือดร้อน เรื่องการมายืนรอรถหน้าวัด ทางวัดจึงสร้างศาลาไว้ ตรงจุดที่รอรถประจำทางมาจอด โดยเสาทั้งสี่ด้าน ก็ได้ตัดต้นไม้ที่วัดขึ้นมาใช้ แต่ที่นั่งและที่พิง ได้เอาฝาโลงไปทำ ซึ่งตอนแรกชาวบ้านก็ไม่รู้ ต่างก็ดีใจมากที่มีศาลาไว้ให้รอรถ แต่หลังจากสร้างศาลาเสร็จก็มักเกิดเรื่องหลอนขึ้น วันนั้นป้าศรีที่เป็นแม่ค้าขายข้าวต้มมัด ได้เดินผ่านหน้าวัดช่วงตีห้ากว่าๆ เพื่อที่จะนำข้าวต้มมัดไปขายที่ตลาด แต่พอแกเดินไปถึงศาลา แกก็เดินเข้าไปและวางหาบลงที่พื้น เพื่อก้มตัวเรียงขนม ตอนที่แกเข้าไปก็ไม่มีใครนั่งอยู่เลย แต่จังหวะที่แกก้มตัวไปเรียงขนมในท่ายืน แกก็เห็นขาคน ซึ่งนับขาได้มีสามคน ขานั้นนั่งอยู่ตรงที่นั่ง แกจึงรีบเงยหน้าขึ้นมาดู ก็เห็นเด็กผู้ชายสองคน กับยายแก่หนึ่งคน ป้าศรียิ้มให้ แต่ทุกคนทำหน้านิ่ง และไม่ยิ้มตอบ ทุกคนมองไปที่หาบขนม ป้าศรีแกเป็นคนรักเด็กอยู่แล้ว แกจึงรีบหยิบข้าวต้มมัด ยื่นให้ทุกคนทีละมัด เด็กทั้งคู่มองหน้าป้าศรี แต่ไม่หยิบขนมจากมือแก จังหวะนั้น ยายแก่ที่นั่งข้างๆ ก็ลุกขึ้น แล้วเดินออกจากศาลาไป พอป้าศรีมองตามไปก็ต้องสะดุ้ง เพราะแกไม่ได้เดิน ขาของแก ลอยอยู่เหนือพื้นราวๆหนึ่งคืบได้ จากนั้นร่างของยายแก่ก็หายวับไป ป้าศรีจึงรีบหันกลับไปมองเด็กที่นั่งอยู่แต่ก็พบว่ามีใครไม่รู้อีกสี่ห้าคน มานั่งถัดจากเด็กๆไป ป้าศรีจึงสังเกตดูจากหน้าของแต่ละคน มันดูซีดๆแล้วอยู่ๆร่างทั้งหมด รวมทั้งเด็กที่นั่งในศาลาด้วยก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาแกป้าศรีตกใจมากแกจึงรีบวิ่งหนีออกมาจากศาลาโดยไม่ได้นำหาบขนมออกมาด้วยตอนนั้นคิดว่ารีบวิ่งเพื่อเอาตัวรอดอย่างเดียวพอพอแกวิ่งกลับไปถึงที่บ้านแกก็นั่งตัวสั่นจนถึงช่วงสายจึงให้ลูกชายเดินไปเอาหาบขนมกลับมาบ้านแต่ข้าวต้มมัดทั้งหมดให้ถวายให้วัดไม่ต้องเอากลับมา เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ป้าศรี ไม่กล้าใช้ถนนหน้าวัดในช่วงเช้ามืดอีกเลยแกเลี่ยงที่จะไปใช้ถนนอีกเส้นหนึ่งที่อยู่ขนานกัน แม้จะอ้อมหน่อยแต่ก็ดีกว่าเดินผ่านศาลาวัดหลังจากเกิดเรื่องหลอนกับป้าศรีแล้วคนในหมู่บ้านอีกหลายคนก็เคยเจอบางทีขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านศาลาก็เห็นคนนั่งอยู่เต็มไปหมดแต่แปลกตรงที่มีคนขึ้นไปนั่งบนศาลาด้วยพอขี่เลยไปแล้วมองดูกระจกดูกลับไม่เห็นใครอยู่ที่ศาลาสักคนครั้งหนึ่งมีวัยรุ่นนั่งรถประจำทางมาลงที่หน้าวัดประมาณหกโมงเย็นแล้วก็นั่งรอทางบ้านขับรถมารับอีกทีขณะที่รออยู่เด็กก็ได้ยินเสียงคนคุยกัน มันใกล้มากเหมือนนั่งอยู่ในศาลาด้วยกันแต่พอมองไปรอบๆก็ไม่มีใครด้วยความที่เด็กคนนั้นเป็นเด็กรักสวยรักงามเธอจึงหยิบกระจกในกระเป๋าขึ้นมาส่อง แต่เงาที่สะท้อนในกระจกก็ทำให้เธอตกใจมากเพราะมีผู้ชายผิวซีดนั่งอยู่บนพนักพิง และจ้องมาสบตาเธอในกระจกแต่พอหันไปดูก็ไม่เจอใครเธอจึงหันกลับมาแล้วเห็นว่าตรงที่นั่งฝั่งตรงข้ามมีผู้ชายคนที่นั่งสบตาเธอในกระจกไปนั่งกอดเข่าอยู่ จึงทำให้เธอช็อกไปเลยและเป็นลมล้มฟุบอยู่ตรงนั้นมารู้ตัวอีกทีก็ฟื้นอยู่ที่บ้านตัวเองแล้วเหตุการณ์หลอนๆยังคงเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆจนทางวัดรู้เรื่องก็ปรึกษากันว่าให้รื้อฝาโลงที่เป็นพนักพิงออกและนำไปเผาหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นไม้ใหม่เข้าไปแทน แต่ก็ยังมีคนเห็นผีมานั่งอยู่ที่ศาลาเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะเป็นวิญญาณเร่ร่อน หรือเพราะเป็นผีจากฝาโลงที่อยู่ในศาลากันแน่ทางวัดจึงได้ทำพิธีและรื้อศาลาออกชาวบ้านถึงรู้สึกสบายใจขึ้นแต่วันดีคืนดีก็ยังมีคนเห็นเงาดำหลายร่างยืนอยู่ตรงจุดที่เคยมีศาลาฝาโลงเหมือนเดิม